ครับสวัสดีครับ อันนี้เหรียญเก่าพศลึกนะครับ218นะครับ พระอาจารย์สุชาตินะครับ วัด เดี๋ยวนะวัดอะไรนะเดี๋ยว วัดห้วยดู่ราษฎร์นิมิตรนะครับ วัดห้วยดู่ราษฎร์นิมิตรอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรี ข้างหลังก็เป็นยัน เหมือนยัน หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะครับ ยันนะทรหด แล้วก็ มีเสือเพ่นคล้ายกับ เสือของหลวงพ่อสูตรวัดกะหลง เนี่ยครับเป็นเหรียญอัปปาก้านะครับเป็นเหรียญรูปไข่ สภาพก็สวยครับแต่ว่ามันก็มีรอยเขอะเนาะ จากเหงื่อนะครับ ผมก็นีเวีย หมักไว้นะครับก็ออกไม่หมดนะครับสงสัยต้องเจอไอ้นั่นครับเดี๋ยว ต้องไปหาซื้อน้ำมันลอนสันนะครับ น้ำมันลอนสันก็ดีนะครับก็ดูหลายๆ ท่าน แชร์มาให้ชมนะครับว่าน้ำมันลอนสันดีแล้วก็ผิวผ้าไม่เสียนะครับก็เดี๋ยวก็จะล้างนะครับ แล้วก็จะเก็บไว้ในอัลบั้มนะครับเก็บไว้ครับสมัครจะสะสมครับชอบเหรียญเก่าๆเนี่ยครับ อาจารย์สุชาติครับ ราคาก็ไม่แพงครับหลักร้อยครับแต่ในพื้นที่เราก็ไม่รู้เนาะ ครับก็ นำมาให้เพื่อนได้รับชมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับขอบคุณที่รับชมครับ